เป็นที่ฮือฮาทั่วโลกออนไลน์อย่างมากเลยตอนนี้นะคะ เมื่อเจ้าของร้านทองเมืองอุบลนะคะสั่งทำสร้อยคอทองคำมังกรยักษ์น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด บาท รวมมูลค่าเกือบ ห้า ล้านบาท ถ้าพร้อมแล้วไปชมใกล้ๆกันค่ะ โอ้โห คุณผู้ชม นี่แหละค่ะสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่งร้อยแปด บาทนะที่กำลังเป็นกระแสของร้านทองวารินเยาวราชสาขาตลาดเจริญศรีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนายสรวิทย์เจ้าของร้านเล่าถึงที่มาของสร้อยคอมังกรนี้นะคะว่า
ของคุณดิโอหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมใช่
สร้อยเช่นนี้คุณผู้ชม สร้อยเส้นนี้ชื่อว่าสร้อยคอมังกรยักษ์ลายแปดเซียนค่ะ
ของจืด
อือหือคือใหญ่มากอ่ะมีน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะหรือประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ราคาประมาณ สี่ล้านเก้าแสนบาทค่ะเทียบความใหญ่ของเส้นเท่ากับทองน้ำหนัก สามร้อย บาทปัจจุบันน่าจะเป็นลายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะคะส่วนที่มาของสร้อยเส้นนี้คืออะไรไปฟังเจ้าของร้านเล่าให้ฟังกันค่ะ
สร้อยคอเส้นนี้นะครับเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นลายแปดเซียนหัวมังกรยักษ์นะครับซึ่งเส้นนี้เนี่ยที่มาที่ไปของการทำลายแปดเซียนนะครับก็คือปกติแล้วในตลาดนะครับลายแปดเซียนที่เป็นลายออกมาใหม่ล่าสุดซึ่งเขาจะขนานนามกันว่าลายแปดเซียนเนี่ยเขาจะมีความใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นความอยู่ทรงนะครับแล้วก็ที่ทำออกมาในน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดบาทเนี่ยเพราะว่าเลขหนึ่งร้อยแปดเนี่ยจะเป็นเลขมงคลนะครับเลขมงคลทั้งหนึ่งร้อยแปดประการนะครับสำหรับใครที่ใส่สร้อยคอเส้นนี้จะมีความมงคลทั้งหนึ่งร้อยแปดประการเข้าหาชีวิตตัวเองนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชม คุณสรวิทย์ย้ำว่าทางร้านจำหน่ายเฉพาะทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะคะ เพราะว่าเป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทย การซื้อขายมีใบรับประกันชัดเจนค่ะ ส่วนที่มีกระแสว่าซื้อทองคำแท่งดีกว่า คุณสรวิทย์บอกว่ามองว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสร้อยคอที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกคุณผู้ชม แล้วก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา โอ้โห คุณผู้ชม อยากลองใส่ดูจัง แต่ว่าน้ำหนักเยอะอยู่นะคะ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะคะ ถ้าคิดเป็นกิโลนะ นี่เลยคุณผู้ชมราคาประมาณ
ผมว่าเหมือนงูแล้วก็เหมือนหมอนรองคอ
สี่ล้านเก้าแสนบาทค่ะ เกือบ
มีคนมีคนคอมเมนต์เยอะอยู่ครับว่าเหมือนหมอนรองคอ
ห้าล้านบาทเข้าไปแล้ว นี่คุณผู้ชมดูสิคะ ลวดลายของสร้อยคอเส้นนี้นะคะ นี่เป็นลายแปดเซียนนะ มีความละเอียดประณีตในการทำอย่างมากค่ะคุณผู้ชม ไม่แปลกใจว่าทำไมฮือฮากันแบบนี้นะ ตอนนี้ดังมากจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ